นิทานอีสปเรื่องราชสีห์กับคนตัดต้นไม้ ชายตัดไม้เก็บราชสีห์มาเลี้ยงเมื่อราชสีห์เติบใหญ่มันก็ตกหลุมรักบุตรสาวของชายตัดไม้ขึ้นมา ราชสีห์อ้อนวอนขอเธอแต่งงานแต่ชายตัดไม้ไม่ยอมจึงบอกปัดราชสีห์ทันที เมื่อราชสีห์ตามอ้อนวอนขู่เข็นชายตัดต้นไม้ทุกวันทุกวันจึงทำให้ชายตัดต้นไม้ตระหนักได้ว่า สัตว์ที่น่ากลัวเช่นนี้ไม่ควรได้รับการปฏิเสธ เพราะอาจทำให้เป็นอันตรายได้ชายตัดไม้จึงคิดแผนการอแนบยลได้เรียกราชสีห์มาพบแล้วพูดว่า ท่านราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่ถ้าเจ้ารักบุตรสาวเราจริงเจ้าจงทำตามข้อเสนอของเราเถิด เจ้าควรถอนฟันทุกซี่ออกถ้าเจ้าทำได้ข้าจะยอมรับเจ้าเป็นลูกเขย ราชสีห์ยินยอมทำตามข้อเสนอของชายตัดไม้ทุกประการเมื่อถึงวันทำตามข้อตกลงก็รีบมาหาชายตัดไม้เพื่อจะมารับ บุตรสาวของชายตัดไม้ไปเป็นเจ้าสาว เมื่อชายตัดไม้เห็นราชสีห์ก็ไม่รู้สึกหวาดกลัวราชสีห์ที่ไร้เขี้ยวเล็บอีกต่อไป ชายตัดไม้จึงคว้าไม้ท่อนหนึ่งวิ่งไล่ตีว่าที่ลูกเขยที่แสนโง่จนต้องวิ่งห่างชี้ออกจากบ้านทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ควรหลงเชื่อคำพูดของใครง่ายๆเพราะอาจจะนำภัยมาสู่ตัว พุทธภาษิตนัตถิรากสโมอกคิไฟเสมอด้วยราคะไม่มี